เคยเห็นหุ้นที่ราคาวิ่งขึ้นไปแบบ 500%แล้วเกิดคำถามในใจไหมครับว่า เอ๊ะ นี่มันคือฟองสบู่ที่กำลังรอวันแตกหรือเปล่า หรือว่ามันคือโอกาสครั้งใหญ่ที่เรากำลังจะพลาดไป วันนี้เราจะมาหาคำตอบของคำถามนี้กันครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าหุ้นที่ขึ้นมาแรงๆ เนี่ย มันเป็นแค่กระแสชั่ววูบ หรือว่าเป็นธุรกิจที่แข็งแกร่งของจริง สิ่งที่เราต้องมีก็คือกรอบการวิเคราะห์ที่มันชัดเจนครับ เพื่อที่จะมองให้ลึกลงไปกว่าแค่ราคาหุ้นที่เห็นกันอยู่บนหน้าจอ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะใช้กรอบการวิเคราะห์ที่ชื่อว่า Deep Framework เพื่อมาลองชำแหละบริษัทที่น่าสนใจมาก ๆ อย่าง MercadoLibre กันดูครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าเครื่องมือนี้เนี่ยมันใช้งานจริงยังไง โอเคครับ นี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ เราจะค่อยๆ ไล่ไปทีละตัวอักษรของ Deep Framework อย่างเป็นระบบเลย เพื่อสร้างภาพรวมทั้งหมดให้สมบูรณ์ขึ้นมาครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ D Demand คำถามพื้นฐานที่สุดเลยก็คือ บริษัทที่เรากำลังดูอยู่นี้อยู่ในตลาดที่มีโอกาสเติบโตไปได้อีกไกลแค่ไหน เรามาดูขนาดของเขากันก่อนนะครับ 214 ล้านคน นี่คือจำนวนผู้ซื้อจริง ๆ ที่ไม่ซ้ำกันบนแพลตฟอร์มของ MercadoLibre นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นฐานผู้ใช้งานที่ใหญ่มาก ๆ เลยทีเดียว ทีนี้ลองดูภาพนี้นะครับ มันน่าสนใจมาก คือถ้าสมมติว่า MercadoLibre เป็นประเทศเนี่ย โอ้โห จำนวนประชากรผู้ใช้งานของเขา จะทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ใหญ่ที่สุดในลาตินอเมริกาเลยนะครับ ใหญ่เกือบจะเท่ากับประเทศบราซิลทั้งประเทศเลย และที่มันน่าทึ่งกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ คือแม้ว่าจะใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ทางบริษัทเองยังเชื่อว่าเพิ่งเจาะตลาดไปได้ไม่ถึง 5%ของตลาดทั้งหมดที่เขาสามารถเข้าไปได้ด้วยซ้ำ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของคำว่า demand แต่ว่าการมีตลาดใหญ่อย่างเดียวมันยังไม่พอครับ เราต้องไปดูกันต่อว่า แล้วเขาสามารถคว้าโอกาสนั้นไว้ได้จริงหรือเปล่า โอเคครับ มาถึงตัว E ตัวแรก execution คือการมีตลาดที่ใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว แต่บริษัทก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ด้วยว่า สามารถลงมือทำแล้วก็ตอบสนองความต้องการของตลาดนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ หนึ่งในหัวใจสำคัญของการ execution ของ MercadoLibre ก็คือ เครือข่ายโลจิสติกของเขานี่แหละครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ 1,800 ล้านชิ้น นี่คือจำนวนสินค้าที่ขายแล้วก็จัดส่งผ่านเครือข่ายของเขาในปีเดียว มันมหาศาลมาก แล้วไม่ใช่แค่ส่งเยอะนะครับ แต่ส่งเร็วด้วย ลองดูนี่สิครับ 75%ของสินค้าทั้งหมด 1,800 ล้านชิ้นที่ว่าเนี่ย เดินทางไปถึงมือลูกค้าภายในเวลาแค่ 2 วันเท่านั้นเอง ต้องบอกว่าโหดมากครับ คือเรื่องราวการดำเนินงานเนี่ยฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดขายหรือจำนวนผู้ใช้งาน แต่เรื่องเล่าที่สวยหรูเนี่ยมันต้องมีตัวเลขทางการเงินที่แข็งแกร่งมาสนับสนุนด้วย ซึ่งก็นำเราไปสู่ตัว E ตัวที่ 2 ที่สำคัญมากๆครับ เอาละครับ เราจะเปลี่ยนมุมมองจากเรื่องการดำเนินงาน มาเจาะลึกที่ความเป็นจริงในโลกการเงินกันบ้าง มาดูกันว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งทางการเงินจริง ๆ หรือเปล่า นี่คือบททดสอบพื้นฐานที่สุดของธุรกิจที่ดีเลยครับ หลักการมันง่าย ๆ ก็คือ บริษัทจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้เนี่ย ผลตอบแทนที่ทำได้จากการลงทุน ต้องสูงกว่าต้นทุนที่ไปหาเงินนั้นมา แค่นั้นเลยครับ แล้ว MercadoLibre เป็นยังไง โอ้โห ผ่านบททดสอบนี้ไปแบบสบาย ๆ เลยครับ ผลตอบแทนจากเงินลงทุนหรือ ROC ที่เขาทำได้เนี่ย อยู่ที่ 25.56%ในขณะที่ต้นทุนเงินทุนหรือ WACC ของเขาเนี่ย อยู่ที่แค่ 10.65%คือส่วนต่างเป็นบวกถึง 14.91%นี่แหละครับ คือสัญญาณของการสร้างมูลค่าที่แท้จริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแต่ด้านดีซะทีเดียวนะครับ ถ้าเราไปดูงบการเงินลึกๆ เนี่ย จะเห็นว่ามีจุดที่น่ากังวลอยู่นิดหน่อย นั่นก็คืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุนของเขาค่อนข้างสูงครับ ซึ่งนี่ก็ถือเป็นความเสี่ยงที่ต้องจับตาดูเหมือนกัน และแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วครับ ตัว P price คือเรารู้แล้วว่าเป็นธุรกิจที่แข็งแกร่ง แต่คำถามสำคัญสุดท้ายสำหรับคนที่จะลงทุนก็คือ แล้วราคาหุ้นณวันนี้ล่ะ มันสมเหตุสมผลหรือเปล่า หรือมันได้สะท้อนอนาคตที่ดีไปหมดแล้ว คำถามสำคัญของด่านนี้ก็คือ เอ๊ะราคาหุ้นที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันสะท้อนความคาดหวังการเติบโตที่มันสูงเกินจริงไปหรือเปล่า เรามีวิธีเช็คเรื่องนี้แบบง่ายๆครับ ที่เรียกว่า reverse DCF คือแทนที่เราจะไปคาดเดาอนาคตเนี่ย เรามาลองคิดย้อนกลับกันดีกว่า ว่าตลาดกำลังคาดหวังอะไรจากราคาปัจจุบันนี้ เรามองเป็น 3 ขั้นตอนง่ายๆ แบบนี้เลยครับ 1. ดูราคาหุ้นวันนี้เลย 2. ลองคำนวณย้อนกลับดูว่า ถ้าจะให้ได้ราคานี้ บริษัทต้องโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์ไปอีก 10 ปีข้างหน้า และ 3. ถามตัวเองด้วยคำถามง่าย ๆ เลยครับว่า ไอ้ตัวเลขการเติบโตที่ว่าเนี่ย มันเป็นไปได้จริง ๆ หรอ เมื่อเทียบกับขนาดตลาดและคู่แข่งของบริษัท เอาละครับ เราเดินทางมาครบทั้ง DEEP แล้ว ทีนี้เรามาสรุปทุกอย่างลงใน checklist สุดท้ายกันครับ สรุปภาพรวมของ MercadoLibre ตามกรอบ DEEP ของเรานะครับ D Demand โอ้โห อันนี้ผ่านฉลุยเลยครับ ตลาดใหญ่มาก โอกาสโตอีกเยอะ E Execution อันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าทำได้ดีมากของจริง แต่พอมาถึง E Economics อันนี้ต้องระวังนิดนึง ถึงจะสร้างมูลค่าได้ดี แต่ก็มีหนี้สูง และสุดท้าย P Price อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่ต้องระวังเหมือนกัน เพราะราคาหุ้นเนี่ยได้สะท้อนความคาดหวังการเติบโตที่สูงมากๆ ไปเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายแล้วหัวใจสำคัญของเรื่องนี้คืออะไร คือกรอบการวิเคราะห์ DEEP เนี่ย มันไม่ได้มีไว้เพื่อบอกเราว่า ซื้อเลยหรือขายทิ้งนะครับ แต่มันให้สิ่งที่สำคัญกว่านั้น นั่นก็คือมันช่วยให้เราตั้งคำถามที่ถูกต้อง 4 คำถามนี้แหละครับที่เราควรจะถามตัวเองทุกครั้ง ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนในหุ้นที่กำลังร้อนแรง ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนก็ตาม